เวลานั่งเครื่องบินเนอะแล้วลูกเรือเดินมาบอกว่าให้เอาสัมภาระใส่ไว้ข้างใต้ที่นั่ง สมมติเราวางกระเป๋าไว้บนตักแล้วลูกเรือบอกว่าให้เอาไว้ใต้ที่นั่งคำว่าใต้ที่นั่งเนี่ยอย่าเอาไว้ใต้ที่นั่งข้างหลังเรานะ หมายถึงสมมติที่นั่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ใต้ที่นั่งที่เรานั่ง ให้เอาไว้ใต้ที่นั่งที่อยู่ข้างหน้าเรามันเครื่องบินมันอาจจะโคลงเคลงแล้วกระเป๋าเลื่อนไปกระเป๋ามันจะเลื่อนไปหาคนข้างหลัง มีคนหนึ่งอ่ะเขาก็แบบว่าโดนขโมยเงินเขาตอนแรกเขาก็ฟูมฟายแหละว่าแบบเหมือนจะโทษลูกเรือก็ลูกเรือแหละบอกให้เอากระเป๋าไว้ใต้ที่นั่งคำว่าใต้ที่นั่งคือเอาไว้ตรงเก้าอี้ที่อยู่หน้าเราแล้วเอาไว้ข้างใต้เพราะเวลามันเลื่อนออกมามันยังเลื่อนมาหาเรา แต่เวลาไอ้ใต้ที่นั่งเราอ่ะพอมันเลื่อนมันเลื่อนไปหาคนข้างหลัง บางทีเสิร์ฟเลยนะกระเป๋าแบบเห็นคนข้างหลังเนี่ยเห็นแล้วกระเป๋าเลื่อนไปอยู่ข้างหลังเขาเปิดเอาอะไรได้เลย กระเป๋าเอาไว้ให้ถูกที่ค่ะ หรือจะให้ดีเวลานั่งเครื่องบิน จะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือหลับอยู่ใช้กระเป๋าการขโมยของ Pacsafe ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นบางแบบเนี้ยเธอใส่เฉพาะพาสปอร์ตกับเงินเท่านั้น แล้วพอมันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยมันก็อยู่กับเราตลอดไปเข้าห้องน้ำไม่ต้องกังวลว่าทรัพย์สินของเราจะถูกใครขโมย หรืออีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เหมือนเสื้อในยายอะไรอย่างเงี้ยทรงนั้นเลย แต่อันนี้คือของ Pacsafe นะคะที่ทำออกมาไอตัวนี้อาจจะไม่มีช่องใส่อะไรเลย แต่เนื้อเบาไปข้างในนะ ในเสื้อนะอย่านอกเสื้อก็ใส่เสื้อคลุม